เอามาครับเอาทาวีไป ไปที่พรเทพพรเทพมาสั้นๆครับแม่เขาลงไม่อยู่ครับยังได้อยู่ครับทาวีไม่ทันครับทาวี
โดนเข้ามาจะไป
แม่ ทาวีแพ้ครับลูกนี้ ครับตอนนี้นครปฐมจะเต็มผมอีกแล้วครับและกดดันแล้วทำอย่างต่อเนื่องครับแหมต้องบอกว่าอย่างต่อเนื่องครับ เอาละครับนครปฐม แอนตั้งมา บอลเอาบอลออกไปอีกครั้งครับ จ่ายอีกหนึ่งครั้ง แหมวันนี้นครปฐมเตรียมทีมมาดีเกินครับโอ้โห ครับดีกรีแชมป์เก่านี้ก็แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าเตรียมทีมขนาดไหนครับ เอาละครับเบอร์เก้านาราโชคครับไปเจ็ดกระดายิง ติดนายพรเทพของเราครับ ของราชภัฏกาญจนบุรีออกข้างไป นครปฐม ได้ตรงบอลนี้ ยิงลูกนี้เจษฎาแม่ ขยันยิงครับเจษฎา ลายร่วงครับคนนี้ เอาละครับอ้าวจ่ายพลาดครับติดไปที่ชัดชัย ใจนพพลยิงติดสลายุทธครับเลยไม่เข้าเอารีบไปหน่อยครับบอลกลับไปของเจษฎาเจษฎา เจษฎาโดนทำฟาวล์ เอาครับนายพรเทพแก้วชูศรีครับ ราชภัฏการโดนใบเหลืองครับแม่ไปทำฟาวล์เจษฎา ของทางนครปฐมครับ
เป็นใบแรกของกาญจนบุรี
ใบเหลืองครับผม ต้องบอกว่า เกมพอเล่นๆไปแล้วนี่นครปฐมเริ่มจะขี่แล้วนะครับต้องบอกว่าเริ่ม เล่นดีกว่าแล้วนะครับ นครปฐมจะได้ฟรีคิกหน้าประตูครับ ปักมา ครับ ใส่ปืนอยู่ครับว่าใครจะเป็นผู้ทำหน้าที่ครับ ยืนที่บอลครับมีนพพลครับ นพพลพูนขวัญครับยืนที่บอล กับเจษฎาครับ นพพลนพพลมองเพื่อนครับแม่ บอลได้ครับการเต้นเร็วมาที่
เร็วๆครับโอ้
ชัยพรแม่ ไม่เป็นไรครับแม่เราอาจจะรีบเล่นกันไปนิดนึงครับจ่ายพลาดครับ ครับแม่ นครปฐม เริ่มเกมขึ้นมาครับอยู่ที่ตรงพล ตรงพลที่ชัดชัยครับชัดชัยที่นพพล นพพลที่ชัดชัยชัดชัยที่นพพลอีกครั้ง เล่นกันสองคนครับชัดชัยกับนพพล ไปชัดชัยครับ ชัดชัยมาแล้วอ๋อ
อ้าวฟาโลดักได้ครับ
พลาดครับชัยพรแต่บอลได้ครับชัยพร
ฟาโลโอ
อ้าวลูกนี้ครั้บแม่ผลักข้างหลังครับลูกนี้ ฟาวครับแม่ฟาวชัยพรครับ ราชภัฏการได้ลูกฟรีคิกครับ ชัยพรจะเป็นผู้เล่นครับลูกนี้ ชัยพร คาวีครับคาวี คาวีอยู่ที่บอลแล้วครับลูกนี้จะเป็นคนซัดเองหรือเปล่าครับคาวี คาวีครับคาวีวิ่งเข้ามายิงเอา ยังครับเอา ลูกนี้ครับ
บล็อกครับ
ยังเกมยังไม่หยุดครับ เกมยังไม่หยุด แม่ผู้ตัดสินเป่าฟาวครับ ไปชาร์จลูกสาประตูนิดนึงครับ ยังทำเป็นไม่ได้ครับสำหรับราชภัฏกาญจนบุรี ตอนนี้สกอร์ยัง ยังเป็นแชมป์เก่าครับนครปฐมนำอยู่แค่สองหนึ่งครับ
สองประตูต่อหนึ่งครับ
ต้องบอกว่ายังเบียดอยู่ได้ตลอดเวลาครับสองหนึ่งแค่ลูกเดียว
Let the bass kick.
ปีที่แล้วก็สกอร์ครับนครปฐมชนะสามหนึ่งครับปีนี้สองหนึ่งแล้วไม่รู้จะเหมือนเดิมหรือเปล่า เราต้องรอดูกันต่อไป นะครับส่วนเราเตะบอลคืนครับนครปฐมเล่นบอลขึ้นมาเจษฎา เจษฎาถ่ายด้วยครับชิปมาลูกนี้ติด ปัตเตอร์
เบอร์สี่ครับ
ติดพรเทพครับเอาแล้วครับลูกนี้คาวีอ้าวกำดาวว่าฟาวครับ
กาญจนบุรี ฟาวครับ
นครปฐมได้บอล เอาละครับแม่ เกมตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครครับมันเหมือนงานศักดิ์ศรีครับเป็นดาร์บี้ครับ ไม่ยอมกันแน่นอน เอาละครับเบอร์สี่เจษฎา เจษฎาพายด้วงขึ้นมาแล้วซัดลูกนี้ครับติดชัยพรออกหลังครับ ได้ corner ครับลูกนี้ นครปฐมครับไม่ได้โหมครับแต่มาเรื่อยๆครับแหมเกมบุกไม่ค่อยโหมครับแต่เรื่อย แล้วกาญจนบุรีเจ้าภาพของเรานั้นต้องรอโอกาสโต้กันเยอะครับลูกนี้บอลแหมมาเข้าทางเอาแล้วครับพรเทพแหมเจอเจษฎาไปอ่านออกไปเลยครับ เอาละครับเจษฎา นี่ครับแหมดูจริงครับคีแมนของนครปฐมได้เลยครับเจษฎา เอาละครับขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห แม่เจษฎาครับยิงขึ้นมา ได้ยิงได้บล็อกครับแหม่เด่นจริงๆครับเจษฎา เอาละครับแหม่เวลาครึ่งแรกครับ ผลปรากฏว่าแชมป์เก่านครปฐมครับ
ด้วยสกอร์
นำเจ้าภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏการอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ
สองประตูต่อหนึ่ง
แหม จะบอกว่าเป็นเกมที่สนุกน่าดูครับ เป็นเกมที่เบียดกันตลอดครับ เอาละครับตรงนี้เราก็พักกันสักครู่ครับไปพักกินน้ำกินท่าเข้าน้ำเข้าท่าครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่า
แล้วเราค่อย กลับมาเจอกันในครึ่งเวลาหลังครับ
ว่ากาญจนบุรีจะ
จะแก้เกมมาอย่างในรูปแบบไหนครับ
ครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
คอยติดตามชมนะครับ